สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมารู้จักกับบอนสีนะครับที่มีคำว่าไก่นะครับนำหน้าทั้ง สิบเก้า นะครับทั้ง สิบเก้า ชื่อทั้ง สิบเก้า ชนิดนะครับจะมีอะไรกันบ้างเนาะนะครับเป็นบอนสีที่นะครับสวยงามนะครับและน่าสนใจนะครับเหมาะนะครับที่เราจะน่าสะสมเนาะนะครับเป็นบอนสีที่หายากด้วยแล้วราคานะครับตอนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วผมนะครับจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะสวยงามขนาดไหนเราไปชมกันเลยนะครับ
ตัวแรกก็จะเป็นบอนสีไก่ราชาวดีนะครับเป็นบอนสีนะครับที่จะกัดนะครับสีไปเรื่อยๆเป็นสีชมพูนะครับมีความสวยงามและโดดเด่นมากๆนะครับไก่ตัวแรกที่นำมาชมนี่ครับสวยงามมากเลยครับราคาก็หลักร้อยขึ้นแล้วนะครับ สองก็บอนสีไก่สุดสงวนนะครับเป็นบอนสีตระกูลไก่นะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับเพราะว่าหาง่ายราคาตอนนี้ก็นะครับไม่ใช่ต่ำๆเลยนะครับหลักร้อยขึ้นนะครับเช่นกันนะครับนี่มีความสวยงามมากเลยนะครับ สามก็เป็นบอนสีไก่ตัวงามนะครับเป็นบอนสีที่นะครับมีเอกลักษณ์นะครับเฉพาะตัวเห็นไหมครับจะมีนี่ครับเห็นไหมครับเป็นเอกลักษณ์สีนะครับส้มแดงแล้วก็มีสีเขียวนะครับที่นะครับค่อนข้างจะออกน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับราคาเช่นกันครับหลักร้อยขึ้นทุกตัวเลย นี่ก็เป็นบอนสีนะครับไก่ฝรั่งไก่ฝรั่งก็จะมีลักษณะที่นะครับเป็นลายลายเนาะสีแดงนะครับกระดูกสีเขียวนะครับมีลักษณะที่นะครับมีความโดดเด่นนะครับเฉพาะตัวสวยงามเช่นกันราคาก็หลักร้อยขึ้นเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นบอนสีนะครับไก่เกษมทรัพย์ไก่เกษมทรัพย์เป็นบอนสีที่ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับแล้วก็มีความสวยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับบอนสีไก่ทุกตัวที่นำมาเสนอนี้จะเป็นบอนสีที่นะครับกัดสีทุกตัวเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นบอนสีไก่เศรษฐีนะครับไก่เศรษฐีก็นะครับเป็นบอนสีที่นี่ครับเห็นไหมครับจะมีลักษณะเป็นสีขาวสีชมพูนะครับและสีเขียวนะครับมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ราคาก็สูงทุกตัวเลยนะครับบอนสีที่ผมนำมาเสนอนี้นะครับจะมีราคาหลักร้อยถึงหลักพันทุกตัวเลยนะครับนี่ครับมีความสวยเอกลักษณ์มาก ต่อไปก็เป็นบอนสีไก่มงคลนะครับไก่มงคลจะมีนะครับลักษณะที่กระดูกแดงนะครับใบสีแดงนะครับแล้วก็จะมีแต้มๆนะครับสีเขียวๆดำๆนิดหน่อยเนาะนี่ครับมีความสวยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับก็น้อยคนนะครับที่จะมีนะครับตระกูลไก่นะครับที่นำมาเสนอนี้เนาะ นี่ครับเป็นนะครับไก่สมพงษ์นะครับที่ผมนำรูปมานำเสนอนี้นะครับเพราะว่าผมหารูปนะครับมาให้เพื่อนๆชมไม่ได้เลยนะครับเป็นบอนสีที่นะครับค่อนข้างหายากหายากแล้วอย่างไรครับราคาก็ต้องสูงแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมครับลักษณะในหนึ่งใบก็จะมีสีขาวสีชมพูนะครับและก็สีเขียวปนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นไก่สุพรรณนะครับไก่สุพรรณจะเป็นบอนสีนะครับที่นะครับมีเอกลักษณ์แต้มแต้มเห็นไหมครับมีสีชมพูใบก็จะเป็นสีเขียวนะครับกระดูกก็นะครับจะออกแดงแดงเขียวเขียวนะครับปนกันนี่ครับสวยงามมาก ต่อไปก็เป็นไก่อัมรินทร์นะครับไก่อัมรินทร์จะเป็นนะครับบอนสีตระกูลไก่ที่นะครับจะกัดสีนะครับไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะนะครับถ้าหากใบไหนนะครับมีอายุมากๆนะครับก็จะกัดสีนะครับแล้วก็จะมีความสวยงามมากๆราคาก็นะครับเช่นกันไม่ต้องพูดถึงเลย ต่อไปก็เป็นไก่แก้วสวรรค์ไก่แก้วสวรรค์นะครับจะเป็นบอนสีที่ลักษณะใบเขาจะหยิกๆนี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็จะมีลักษณะสีแดงนะครับขอบใบก็จะออกสีเหลืองๆเขียวๆเนาะนี่ครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่นะครับสวยงามมีศิลปะมาก ต่อไปก็ไก่อมรรัตน์นะครับไก่อมรรัตน์ก็จะเป็นบอนสีที่นะครับกัดสีเนาะสีชมพูนะครับออกแดงๆนิดๆนะครับขอบใบก็จะออกสีนะครับเขียวๆนะครับก็นะครับมีลักษณะที่โดดเด่นและสวยงามไม่แพ้ไก่ตัวอื่นเลย ต่อไปก็ไก่ศิลาสวรรค์ไก่ศิลาสวรรค์นะครับจะเป็นบอนสีที่นะครับมีลักษณะนะครับใบสีแดงขอบก็จะออกสีเขียวนะครับนี่เห็นไหมครับลักษณะนะครับมีลักษณะที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นกันนะครับ ต่อไปก็ไก่เดชาไก่เดชาจะเป็นบอนสีที่นะครับกระดูกสีเขียวนะครับแล้วก็จะกัดสีแดงนะครับสีชมพูนะครับจนเต็มใบเนาะนะครับนี่นะครับจะมีความสวยงามมากนะครับถ้าหากต้นไหนที่ยังแก่ไม่มากเนาะเขาก็จะกัดสีเรื่อยๆต่อไปก็ไก่อัมพันธ์นะครับไก่อัมพันธ์จะเป็นบอนสีที่มีลักษณะพิเศษคือนะครับเมื่อกัดสีไปเรื่อยๆแล้วสีที่กัดนั้นจะออกสีส้มๆนะครับสีส้มๆอมชมพูนะครับแล้วก็จะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ที่หายากมากๆเลยนะครับ ต่อไปก็ไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือนี่เป็นบอนสีที่นะครับน้อยคนจะมีนะนี่ครับเมื่อลักษณะตอนเขาที่ยังเล็กๆอยู่นะครับเขาจะยังไม่กัดสีเยอะนะครับเห็นไหมครับลักษณะจุดเขาจะเหมือนตาของเสือนะครับก็เลยได้ชื่อว่าไก่แก้วตาเสือ ต่อไปไก่ชมพูรัตน์นะครับไก่ชมพูรัตน์ก็รูปนะครับแล้วก็บอนสีค่อนข้างหายากเช่นกันเนาะนะครับนี่ไก่ชมพูรัตน์นะครับก็จะออกลักษณะเป็นหยิกๆเช่นกันครับแล้วก็มีนะครับสีชมพูนะครับกระดูกสีเขียวเนาะนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับยากที่จะหาได้เหมือนกันนะครับนี่ ต่อไปไก่พระอินทร์นะครับไก่พระอินทร์ก็เป็นบอนสีที่นะครับเก่าแก่โบราณเหมือนกันนะนะครับแล้วค่อนข้างที่จะหายาก นะครับมีปุ่มปุ่มสีเขียวนะครับใบก็ออกสีนะครับน้ำตาลนิดๆเนาะนี่ครับลักษณะอย่างที่ผมให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับหายากนะครับราคาก็ต้องสูงแน่นอนเลยนะครับ นะครับสุดท้ายก็เป็นนะครับไก่ราชาก้านเขียวนะครับไก่ราชาก้านเขียวใบก็จะมีจุดจุดแดงแดงนี่ครับก้านก็เขียวจริงๆสมชื่อเลยนะครับลักษณะใบก็นี่ครับเมื่อแก่ไปมากๆก็จะมีนะครับสีแดงจนเต็มใบนะครับเขาก็จะกัดสีไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับนะครับบอนสีเนาะนะครับที่ผมได้นะครับพาเพื่อนๆมาชมนะครับใครชอบชนิดไหนกันบ้างเนาะนะครับมีนะครับที่คำนำหน้าว่าไก่แล้วก็ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยนะครับโอนใจรักเกษตรเช่นกันก็ชอบเนาะครับนี่นะครับแต่ว่าผมก็มีนะครับแค่อย่างเดียวก็คือไก่สุดสงวนนะครับนอกนั้นก็ค่อนข้างที่จะนะครับอย่างว่าราคาสูงแล้วก็หายากด้วยเราก็นำนะครับมานำเสนอนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับได้รู้จักเนาะนะครับก็เป็นความรู้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครมีคำถามหรือคำติชมอย่างไรฝากใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครดูคลิปผมจบขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ